อ่ะมาปาพูดถึงกับวันนี้เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์เนาะอีกปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ จริงๆก็ร่วมงานมาหนึ่งปีแล้ว แล้วปีนี้ก็ก้าวเข้าปีที่สองค่ะ ก็ขอบคุณแบรนด์เจ้านางค่ะ
เออ
ขอบคุณบิลบอร์ดที่ทุกคนพูดถึงบนทางด่วนไม่ว่าไปที่ไหนทุกคนก็จะทักตลอด
เออ
เดี๋ยวรอดูบิลบอร์ดอันใหม่นะคะ <laughs> ว้าวกว่าเดิมถ่ายใหม่เรียบร้อยค่ะ
ว้าวแต่ว่าจะมีแบบว้าวกว่าเดิม เออแต่แบรนด์เจ้านางเหมือนตอนนี้แบบโหยอดขายดีมาก
ใช่ก็ดีใจกับเอ่อคุณจางแล้วก็คุณทิวด้วย เพราะว่าเหมือนเขาเองก็ตั้งใจ แล้วพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเวลาเราเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครเราแบบเหมือนถ้ายอดขายมันดีเราก็ดีใจไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออส่วนตัวก็คือชอบแป้งเจ้านางอยู่แล้ว
ใช่คือปกติตอนนี้ก็คือเอาไปกองถ่ายเอาไปแบบแจกพี่ๆทุกคนเลยค่ะแบบอยากให้เขาแบบได้ลองใช้จริงๆว่ามันดียังไง
เออ ป้ายยาคนรอบตัวหมดเลย
ป้ายยาคนรอบตัวหมดเปิดกระเป๋าดูได้คนใกล้ตัวนี่ใช้เจ้านางหมดแล้วค่ะ <laughs>
<chuckles> เออเมื่อกี้บนอืม
จริงๆเป็นเป็นเรื่องของคุณภาพพอเป็นแบรนด์ไทยด้วยแล้วเราอยากจะแบบบอกต่อว่าเฮ้ยมันมีของดีอยู่จริงๆค่ะเป็นแบรนด์ไทยที่ใช้ได้จริงแล้วก็ที่สำคัญปรางจะดีใจมากเวลาไปที่ไหนแล้วเขาก็จะแบบยกมาให้ดูว่าใช้อยู่จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
พรีเซนเตอร์ก็ happy
เราก็ happy เพราะว่าเหมือนเราแบบเราได้เป็นตัวแทนได้บอกต่อได้ช่วยขยายความว่ามันดียังไง
เอออ่ะนอกจากแป้งเห็นบอกเขามีตัวอื่นด้วยใช่ไหมคะปาง
ใช่ค่ะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเจ้านางมีมีหลายอย่างเลยค่ะมีรองพื้นมีแป้งฝุ่นมีแป้งพับเอ่อแล้วเขาก็ยังมีลายต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นที่ดินสอเขียนคิ้วมีมีมีปีเต็มเลยค่ะลองเข้าไปดูได้ค่ะ
อืม เออเมื่อกี้บนเวทีเห็นปางมีแบบว่ามีเล่นดนตรีดนตรีมีวันนี้ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็พี่จางอยากให้เล่นไวโอลินเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบอยากให้เป็นตัวแทนแบรนด์ส่งต่อความมั่นใจของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลือกเป็นไวโอลินค่ะ
เออ อืม อ่าอ่ะฝากนิดนึงค่ะพรีเซนเตอร์ขายของ
ก็ฝากแบรนด์เจ้านางด้วยนะคะ ปรางเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานโฆษณาที่ถ่ายใหม่ด้วยกำลังจะออกเร็วๆนี้ที่สำคัญก็ฝากสินค้าด้วยค่ะ ทุกๆอย่างของเจ้านางเลย ก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะเลยค่ะ
เออแบรนด์คนไทยอุดหนุนคนไทยเนาะ
ใช่ค่ะ แบรนด์ไทยดีมากๆจริงๆค่ะ
เอออ่ะพูดถึงไวโอลินค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดไป debut stage มาเหรอคะคุณขายังไงคะ
<laughs> เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เอ
ใช
อ่
ก็จริงๆเป็นการติดต่อมาของเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เออ
ให้ไปร้องเพลง ตอนแรกหนูก็คิดว่าเป็นการไปร้องเหมือนแบบเปิดต้นคริสต์มาสหรืออะไรอย่างนี้
เออ
แต่พอแบบเราไปเห็นก็คือแบบเขาก็แบบ โอ้โห จริงๆหนูดีใจนะ คือหนูก็เป็นหนึ่งในความฝันวันนั้นก็เต็มที่มากๆเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จัดเต็ม
ก็ก็มีแต่คนแซวเพราะว่าลงรูปลงอะไรเยอะมากเป็นพิเศษนิดนึง
เออ
มันดีใจอะค่ะ คือเหมือนเราชอบร้องเพลงมากๆ แล้ว ไม่เคยคิดว่าจะมีคนจ้างให้ไปร้องเพลง
แต่ว่าที่ที่มันจะแบบว่าเป็นมติเอกฉันท์ก็คือเพื่อนๆนักร้องในคอมเมนต์ทุกคนก็จะบอกว่าปรางเธอจะมาแย่งอาชีพเขากันอย่างนี้
<laughs> ขำมากใช่แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่านักร้องขนลุกสู้แล้วลูก <laughs> ก็ดีใจค่ะจ้างอีกหนูก็ไปอีกเต็มที่มาก
เออ เลย เออไม่สนใจเพื่อนด้วย
ไม่
ไม่สนใจ
ถือว่าเป็นงานแรกๆเลยไหมคะที่แบบเต็มตัวเลยแบบนี้
<laughs>
ใช่ค่ะ ปกติก็มีไปร้องเพลงบ้าง แต่จะเป็นเหมือนแบบนิดหน่อยสองเพลง อันนี้ประมาณห้าเพลง
อืม
แล้วเขาก็บอกมีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่ง
อ่า อืม
ถ้าไม่ติดหนูอยากจะร้องสักสิบเพลง
โอ้ยแต่ว่าชอบมากใช่ไหมเวลาอยู่บนเวที
ชอบแม่เป็นคนแบบมีความสุขอยากร้องเพลงให้คนฟังแล้วแบบตอนแรกก็ลุ้นว่าจะมีคนมาดูเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนแบบถ้าเป็นนักร้องเขาก็จะมีแฟนเพลงของเขาที่แบบคอยติดตามแต่เราก็แบบเหมือนแบบหูยแล้ววันคริสต์มาสด้วยคนจะไปกินข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเห็นแล้วคนมาเยอะโหเต็มที่มากหนูเต็มที่มากหนู
อ่า อืมอืม เออ มีเคลียร์ใจกับเพื่อนๆที่เป็นนักร้องศิลปินต่างๆที่เขาเข้ามาแบบแซ่สองเราว่าให้เธอหยุด
ขำมากเมื่อเช้าตื่นมาเพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าหูขนลุกซู่หมดแล้วจะรับงานร้องเพลงด้วยเหรอต่อจากนี้
เออ <laughs> ตอนนี้คือดาราก็คือมาเป็นนักร้องกันหมดแล้ว
แต่อันนี้เรื่องจริงนะคะทุกคนเริ่มมีซิงเกิลเป็นของตัวเองหนูว่าหนูต้องมีมั่งแล้วแหละ
เออ เมื่อไหร่ของปางเมื่อไหร่
<laughs> เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะรีบบอกเลยค่ะ
เราเคยคิดไหมคะว่าแบบเพลงแรกของเรามันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไง
เออ
ใช่พอแบบมานั่งคิดจริงจังมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันว่าเราจะทำเพลงแรกออกมาเป็นยังไงมันมันก็เลยอาจจะต้องต้องตั้งใจนิดนึงแต่ว่าตอนนี้หนูจอยๆร้องยืมเพลงคนอื่นร้องก่อนก็ได้ค่ะ
อืม เออซื้อเพลงคนอื่นมาก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีแบบโปรดิวเซอร์อะไรในใจหรือยังคะคนทำเพลงให้
โหยจริงๆมีมีหลายคนแบบพี่ๆโปรดิวเซอร์คนไทยเก่งมากๆค่ะแล้วก็เราก็เหมือนแบบรู้จักแบบส่วนหนึ่งมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะพอหนูจะมีเพลงของตัวเองหนูก็คิดมากอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
อืม เออเอออยาก ปางอยากทำเป็นแนวไหนฟังง่ายๆก่อนหรือว่ายังไงหรือเป็นตัวของเราเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าทำจริงๆหนูคงอยากเป็นตัวของตัวเองเลยค่ะหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ไปทางที่เรียกว่ายังไงดีไปในทางที่คนอื่นๆอาจจะออกมาในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพลงช้าๆที่เราอยากร้องจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเป็นคอนเซปต์เป็นรูปเป็นร่างเลยค่ะ
อืม อืม อ่า เออ ยังไม่มีอะไรเริ่มต้นตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้แต่จ้างงานได้ค่ะ
อ่าจ้างงานได้ก่อนเป็นการวอร์มเครื่องก่อน
จ้างงานก่อน ยืมเพลงคนอื่นร้องก่อนได้หนูร้องเพราะมาก
เออจริงๆมันมีค่ายไหมบางมันมีค่ายมาทาบทามเราเรียกหรืออยากทำเอง
<laughs> มีมาบ้างค่ะมีค่ะ
มีสนใจบ้างไหมลูกหรืออยากจะทำเอง
จริงๆ หนูก็สนใจค่ะสนใจก็มีโอกาสได้พูดคุยบ้างค่ะแต่ว่ายังยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นรูปเป็นร่างค่ะ
ยังไม่ลงส้นเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เออในด้วยความที่ว่าเราก็มีความสามารถในเรื่องดนตรีเล่นไวโอลินได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของของอีกอันหนึ่งเลยอะไร
ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มได้พอเล่นไวโอลินเรื่อยๆก็มีงานโชว์ไวโอลินเยอะกว่าร้องเพลงแล้วค่ะซึ่งมันตื่นเต้นกว่าร้องเพลงค่ะจริงๆ
อืม เออ เออเออ
มันตื่นเต้นกว่าร้องเพลงค่ะ เวลาถ้าได้ร้องเพลงก็จะมีแววตาที่ยิ้มแย้มหน่อย แต่พอเล่นไวโอลินเราก็จะ
เออ
เกรงๆนิดนึง
มีสมาธินิดนึง ก็จะเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงค่ะ
เออต้องโฟกัส ตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นนักแสดงเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง
ได้หมดค่ะ
ครอบคลุมหมดเลย
รับงานได้หลากหลาย
เออ
ก็อยากจะเขียนใน ไอ จี แล้วว่าเป็น actress singer นะคะและ
เออ
musician
เออเอาให้หมด
ใช่ค่ะ
อยากทำอะไรอีกไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> มีความสามารถอะไรที่คนยังไม่เห็นอีกไหม
ต้องไปเล่นตลกแล้วมั้ง
เหมือนแบบพอยิ่งโสดแล้วกิจกรรมเราเยอะมากขึ้น
มันเหมือนหนูมีเวลามากขึ้น อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ เหมือนมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น
อืม
มีเวลาที่จะตั้งใจทำอะไรมากขึ้นค่ะก็ไม่ได้อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องดีหรอกค่ะ
อืม
แต่ว่า มันเหมือนกับเออเราก็ได้มากลับมาทำอะไรที่ตัวเองฝันมากขึ้น เหมือนจริงๆหนูมีความฝันอยู่แล้วว่าหนูชอบร้องเพลง แต่หมายถึงว่าที่ผ่านมามันไม่ได้มีโอกาสเข้ามา
เออ
แต่ตอนนี้พอมีโอกาสเข้ามาแล้วเราก็มีเวลามันทำให้เรา ได้ทำให้มันดีอะค่ะ หมายถึงว่าเนี่ยอย่างครั้งคอนเสิร์ตล่าสุดที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เรามีเวลาใส่ใจกับมันมากขึ้น พอผลงานออกมามันดี มันก็มีคนพูดถึงเราก็ดีใจ
เอออ่ะพูดถึงบนย้อนกลับไปที่ debut stage อะเนาะหลายคนบอกว่าปรางใช้ความสวยได้เปลืองมาก
ตอนซ้อมอะตอน
ตอน
คือ
ซ้อม
ซ้อมก็คือ
หน้าสดใดๆแบบ
หน้าสดของเราที่ขึ้นเวท่
ใช ตอีนแรกไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาดู เพราะว่าเขาบอกเป็นการ sound check แล้ววันตอนนั้นยังไม่ได้แต่งหน้า
เออ
ยังไม่ได้ทำผมอะไรเลยค่ะ
เออ
ก็ไปซ้อมปรากฏว่าคนมาดูเยอะมาก แล้วเขาก็ถ่ายคลิปกันมา อะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูยังลุ้นอยู่เลย ยังถามผู้ช่วยที่ไปอยู่ด้วยกันบอกว่า โห ปากซีดไหมเนี่ย ปากซีดไหมเนี่ย
เออ
โห แล้วแบบ ผมเป็นไงฟูไหม ยังไม่ได้ทำผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วคนถ่ายไปเยอะมาก
คือน้อยคนนะที่สดแล้วรอดเราคือแบบหนึ่งในนั้น
เออ
โชคดีมากเลยค่ะ วันนั้นมันดูดีค่ะ
วันนั้น
<laughs> บางวันก็ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ
หรอจริงๆเรามีความมั่นใจหน้าสดเราแค่ไหนปาง
จริงๆหนูโอเคที่จะแบบไปพบคนอื่นในหน้าสดค่ะ แต่บางทีบางทีมันก็มีความง่วงนอนอยู่บ้างอะไรบ้างในบางทีไงคะ
เออเออ
แต่วันนั้นก็ถือว่าโชคดีวันนั้นหนูนอนเต็มอิ่มค่ะ
เออเขินไหมฮะคนแบบแซวเราเยอะอะไรเงี้ย
เขิน คือกลายเป็นไวรัลไปเลยคลิปนั้นที่เราซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนั้นหนูก็พยายามฟังด้วยว่าเราร้องร้องดีไหมนะคลิปนั้น เพราะเดี๋ยวว่าจะถูกเผยแพร่ไปไกลมาก
เออ
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ชื่นชอบ คนกดไลค์เยอะกว่าตอนหนูแต่งหน้าอีกค่ะ
<laughs> หลังจากนี้คือปางก็คือไม่แต่งหน้าแล้วนะ
หรือว่าต่อไปนี้เราไปอีเวนต์เราไม่แต่งแล้วนะคะ
เออเผยหน้าสดเลย เออ
ค่ะ
อ่ะ
เห็นเพิ่งลงภาพ fitting ไป
อ่า เซอร์ไพรส์ไหมล่ะพี่ชายหนู
เออ
ตามมาอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
เอาไงดีอ่ะ
คือสลัดไม่หลุดใช่ไหมคนเนี้ย
เอาจริงนะ ครั้งแรกที่หนูรู้เรื่องนี้นะ หนูคิดว่าล้อเล่น
เออ เออ
คือพี่พุ่มกับอะค่ะคือเราร่วมงานกับพี่ใหม่อยู่แล้ว
เออ เออ
ตั้งแต่เรื่องที่แล้ว แล้วพี่ใหม่ก็บอกฮัลโหลขอเบอร์ปั้นจั่นหน่อย หนูบอก เอาไปทำไมอะอย่าบอกนะ
เออ เออ
อย่าบอกนะ
<laughs> หนูอุตส่าห์หนีมาแล้ว
อย่าบอกนะ เขาก็บอกเออเอามาก่อน
เออ
หนูก็แล้วตอนนั้นเหมือนแบบเราก็ลุ้นๆ
เออ
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะโทรไปติดต่อบทไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็ ฮะ เป็นพระเอกเหรอหรือยังไงยังไงอะไร
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
แล้วตอนที่เรารู้ว่า confirm แล้วว่าเขามามาเจอเรา
เขาโทรมาหาหนูก่อนเลยบอกว่า
เออ
<laughs> ปาง
เหรอ
เนี้ย
หลอกหลอนเลย
เองหนีข้าไม่พ้นหรอก
เรามองว่าเขาเป็นเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไหม
จริง คือเอาจริงๆนะ ตอนที่เล่นเรื่องสุดท้ายด้วยกันน่ะ ก็ล่ำลากันเป็นอย่างดีแล้ว
เออ เออเออ
แบบซึ้งแล้วว่าแบบพี่เราคงไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว แต่ว่าหนูรักพี่เสมอนู่นนี่นั่น
เออ
ไม่น่าลาเลยอ่ะ
เป็นลางเลยเนาะ
จริง
เออ
แล้วเขาตามมาจริง ตอนแรกเขาไม่มีวี่แววจริง เขาก็เหมือนแบบเขาก็ทำนู่นนี่นั่นของเขาไปอะไรเงี้ย
เออ
เพราะจริงๆเขาก็ยังรับละครอีกหลายเรื่อง
มีมีโทรกลับไปหาพี่พี่ใหม่ไหมว่าพี่ใหม่ทำไมต้องเป็นแบบนี้
แบบพี่เลือกแล้วใช่ไหม
เออ
เขาบอกปางมันดีบทนี้มันต้องเป็นเขา
เออ
ได้ เราเป็นเรื่องละครแบบรักโรแมนติกด้วยพี่ โอ้โห
เออสุดๆเออทำ
สุดๆ ไม่ตลกแล้วนะอันเนี้ย เล่นยากนะ
แล้วปางจะทำใจยังไงบ้างถ้าเจอเขาในกอง
แค่ fitting ยังขำเลยอ่ะ
<laughs>
แค่ fitting อ่ะหันไปสบตาอย่างเงี้ยขำแล้ว
เออ
แล้วในเรื่องอะเขารักต้องรักตกหลุมรักในความสวยของหนูมากหนูเครียด
ของเราว้าวโอ้
เครียดเลย
ทีนี้
มันเหมือนเคมีเราตรงกันมากๆไหมคะตั้งแต่เรื่องแต่ละเรื่องที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาไม่ต้องเรียน acting เรื่องนี้หนูว่าต้องเรียนละ
<laughs> เออมันต้องถึงคราวต้องไปสะเดาะเคราะห์ไหมหรือยังไงหาปางเพราะเราสลัดเขาไม่หลุดแล้วแหละเขาน่าจะตามเราไปตลอด
จริงหนูเริ่มต้องเปิดดวงอะไรกันแล้วแหละหนูว่าต้องไปให้หมอดูดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
เออ
มันเป็นยังไงจริง
เออ
เออแต่หนูก็ไปทำบุญกับเขาบ่อยด้วย
อันนี้ไงพอทำบุญปุ๊บ
แบบ ไปพม ไปพม่าไปอะไรด้วยกันไง
เออ
อ่าอะไรแหละเพราะดวงมันเชื่อมกัน
ช่วงนั้นน่ะ
เออ
แต่จริงๆก็
ทำให้เชื่อมกันมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ตอนขอไม่ได้ขอนะ
เราเราขอไม่ครบไง
<laughs> แค่ขอให้แบบขอให้มีงานเยอะๆแค่นั้นเลยนะ
เออแต่เราลืมขอว่าขอไม่เจอพี่เขาแล้ว
ลืมไปหันไปข้างๆเอาอยู่นี่ <laughs> น่ารักดีค่ะน่ารักก็
เออ ก็เรียกว่า happy เหมือนเจอคนคุ้นเคย
ใช่แต่ว่าจริงๆก็ถือเป็นเรื่องดีเพราะจริงๆก็มีแฟนๆที่อยากให้คู่กันยังยังแบบยังอยากให้คู่กันเออใช่ค่ะแล้วพอแบบพอคนเห็นภาพ
อืมอืม
fitting แรกก็มีคนพูดถึงเยอะเลยก็ดีใจดีใจ
เออ เออ
แค่เห็นภาพ fitting คนรอจะชมกันแล้วว่าเออ
<laughs> ใช่ แต่ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่ละครตลกนะคะเรื่องนี้ดราม่านะคะ
เออเล่นได้แล้วเนาะห้าสี่สามสองเนาะ
โอ้โหต้องเหนื่อยอ่ะต้องเหนื่อยเหนื่อยนิดนึง
ขอแยกไหมขอแยกโซนกับพี่เขาไหมถ้าเข้าฉากด้วยกันเข้ากองด้วยกันอะไรเงี้ย
เราแยก
เราจะได้พักผ่อนไง
แล้วแบบ
จะได้ไหมอ่ะ
<laughs> ขอพี่ใหม่หน่อยว่าเออขอแยกหน่อย
เออจะได้ไหมแค่นั้นแหละหนูก็เครียดอยู่แต่เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วค่ะมกรานี้
อ่า
เออ
เดี๋ยวมีบวงสรวงค่ะเดี๋ยวพี่ๆก็ได้เจอค่ะ
เออเออ
กับเจดนี่คือเจอกันครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะสงสารเจดเหมือนกัน
<laughs> เลยเหรอ
เลยเพราะ
เหมือนเราจะสงสารทุก
เออ
ต้อง
คนในกองเลยนะตอนเนี้ย
ใช่แบบเขาคงงงเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใช่
เออ เรามองว่าพี่ปั้นคือมันสุดๆแล้วหรือยังไงฮะ
อ๋อที่สุดแล้วค่ะไม่มีแล้วคือตั้งแต่วันมาหนูก็แบบเจดเงียบเลยอ่ะ
เออ
เจด
เออเออเขาเราสัมผัสได้ถึงพลังงานเจ็ดเลย
เจดเขาเงียบเลยแต่เดี๋ยวเขาน่าจะชินค่ะ
อ่า
เออ จะมีการแบบว่าถ่ายทอดหรือจะมี
นั่นแหละหนูกลัวตรงนั้น
คลาส หรือเราจะต้องมีคลาสแบบว่าเขาเรียกว่า
กลัวเขาไปอยู่กับพี่ปั้นแล้วเขาแปลงร่างเป็นพี่ปั้นอ่ะ
เออ อ๋อประเด็นคือกลัวเขามีพวกเหรอ
ใช่ผู้หญิงน้อยด้วยไง
เออเราทำคลาสไหมคลาสแบบว่าสมานฉันท์กันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เนาะเดี๋ยวต้องไป
เออ
ถ้าไม่สมานนี่เราต้องสู้รบกับมือคนเดียวนะ
คุยกับเจดส่วนตัวก่อน
อืม
เหนื่อยด้วยเรื่องนี้ไปถ่ายไกลด้วยใช่
เราติดตามเนาะ
<laughs> ฝากติดตามค่ะบูงาซาเรค่ะ
เออ แต่เดือนหน้าอ่ะใช่ไหมฮะเปิดกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีบวงสรวงต้นต้นต้นปีเลยค่ะเดี๋ยวได้เจอกันค่ะ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงพี่ปั้นไหมคะ
เจอกันในกอง
ละครรักโรแมนติกนะคะ
เออ
นิดนึงนะคะ
เออ
รักหนูได้ไหมเนี่ยรักหนูได้ไหมมองหน้าไม่ขำมองหน้าต้องชอบนะคะ
เออ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ